สบายดีสบายดีอาริต้าสาวผมยาวสบายดีทุกคน มาอีเมะถือกล้องให้
สบายดีเมตาเด้อ
โอ้แสงบ่เข้ามื้อนี้เฮาสิพากันมา
สิไปย่างไปเบิ่ง
เบิ่ง เบิ่งหยัง
นาที่ว่าเขาปั้นคันนาแล้วหรือยัง
เบิ่งนา นั่นแหละแล้วก็สิมาอัปเดต สิ่งต่างๆอยู่สวนว่าการที่ฝนตกลงมามีหยังเปลี่ยนแปลงแหน่อื้อหือเหลือมาก นี่ยัน เอฟ ซี บ่จือว่าอันนี้คือหลังเฮือนอาริต้าและนี่ก็คือทางไปนา รอด้วยคุณแม่ หาเห็ดอีกบ่
อืมแนมไป
ยังบ่เห็ดเพาะ
แนมไปซื่อๆนี่แหละ
ยังบ่เห็ดเพาะยามนี้
ยังเฮ็ดพอพออืม
อืมที่จริงแถวนี้มันเป็นเป็นย้อนหยังเป็นย้อนคนดินไปใส่
นะ ดินไปใส่อันนั้นเด้
ขุดดินไปใส่อั่น
ไปใส่เฮือน
ไปใส่เฮือน
ตอนถมมันนี่ตอนสิเฮ็ดพื้น
แล้วก็แปลนเลยเนาะผู้ดีคัก
นี่เป็นทางย่างมาหลังบ้านนาเลยเด้นาฮะ
ฮอดแล้ว
เออป้า
เอฟ ซีบอกว่ามื้อนะฮะอิหยังเกาะรถไถนะเขาต้องใส่สองเส้น
มาแล้วถูกต้องแล้ว
อ้าวแล้วมื้อนะเขาคือใส่เส้นเดียว
กะจักแหละกะใส่เส้นเดียวบัดไทยต่อไปใส่สองเส้น
อืมแล้วก็
ป้านได้คันนานี่
เอฟ ซี แนะนำว่าคันหน้านี่เอาขึ้นสูงกว่านี้อีก มันจะเก็บน้ำได้หลาย
แม่นกำลังเฮ็ดกำลังเฮ็ดเด้กำลังเฮ็ดเลย
นี่
เด้กำลังเฮ็ดเด้
เฮากะบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะอีแม่เคยเฮ็ดบ่
แม่เคยตั้งแต่ดำนาแต่ยังน้อยๆพุ่น
ตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่เอากับอีปานี่บ่เคยเห็นไร่เห็นนาแม่นบ่
บ่เด้สูงขึ้นอยู่นี่เห็นไหม
สูงขึ้นอยู่ส่ำนี้ได้บ่ เอฟ ซี หรือเอาสูงกว่านี้
ประมาณซำนี้แหละอันของผู้เดียวเนาะเขาเฮ็ดแล้วก็เมื่อยแล้วก็มื้ออื่นจะเฮ็ดอีกเฮ็ดไปเรื่อยๆ
มื้ออื่นสิมาเฮ็ดสวนเรา
เราบ่ได้มาเฮ็ดซอยแล้วเอาเด้
ชวนบุมบิมมานำ
มื้ออื่นจึงชวนกันมาซอยกันเนี่ย
แม่แป้งเป็นหยังคือฝากพื้น บอก เอฟซีเบิ่ง
แม่แป้ง แม่แป้งไปทำสวย
แม่แป้งไปทำสวยอลิตาก็เลยเฮ็ดเวียกผู้เดียวอยู่ในห้องการ
คน
เอฟ ซี ถามว่าเป็นหยังคือบ่ไปเวียงจันทน์นำไอ้เพิง
อาริต้าแล้วก็มีหน้าที่ของเราเนาะเราเป็นผู้จัดการตลาดแทนพ่อแทนแม่
<laughs> เฮาปาเวียกบ่ได้เนาะทุกคน
<laughs> เราเรียกบ่ได้
คันทางใกล้หรือว่าไปประมาณมื้อนี่น่าสิไปได้อยู่อันนี้มันเดินทางไกลแล้วก็ไปหลายมื้อแล้วก็เลยบ่ได้ไป
แม่น
นี่ ถือว่าแล้วไปเลยเนาะนี่
ก็โอเคอยู่
ปัดก้าอิหยังเขาได้สะ
เออก้าแล้วสิไปอันนั้นไปเฮ็ดอยู่ใกล้ๆอันนั้นพุ่นใกล้ๆทางลงมาพุ่นใกล้ๆน้ำ
อ๋อบนที่ว่าพักอันขะแยงเกิดหลายๆฮะ
อ่าแม่นๆผักขะแยงเกิดหลาย
เวลาเขาจึงไปย่างเลาะเนาะ
อืม
ปะไปย่างเลาะเบิ่งอัน น้ำเลยปะน้ำก็สิเต็มแล้วทุกคน
โอเคปะ ไปทางไหนบัดนี้
เหยียบไปเลยบ่ได้สบายนี่ฮะ
เห็นบ่
จำหัวเข่าเขาได้
มันลุกไปได้อยู่
ได้อยู่ เจ้าตัวน้อยๆได้อยู่เฮานี่ติ เดี๋ยวมันลุบลง นะฟ้าครึ้มฝนตก ช่วงนี้สมฝนเนาะ
อืมแม่น
น้ำว่าแต่ละปีบ่เคยไลฟ์สำนีได้น้ำอยู่สวนอาริตานะ เฮ้ยเฮ้ย มันสิพาไปเบิ่งว่ะ น้ำคือไลฟ์ซ้ำได้แล้ว
มีแต่บางอย่าง
กกยังนี่ ฮะ น้ำยังเนี่ย
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง เคยเหยียบนะป้าบมันปวดหนึ่ง เดี๋ยวคือมันมีผิดนำเนาะ
อืม
ตอนอีปลาเราบุกเบิกบักใหม่ๆนะ ใส่เกิบกับเกิบย่างเราสิแหละ เหยียบทะลุเลย
ยามันหาเฮ็ดมาจากไหน
นี่จ้ะ เขามาเลี้ยงงัวในดินเฮา
อืม
ในป่าเฮา
อืม
ย่า นี่เฮาปักหลัก
ปักหลักเนี่ย
เขตนี่เป็นดินเฮาเบิด
ทั้งหมดประมาณแปดเฮกตาร์
แปดเฮกตาร์
อืม
ดินทั้งเบิดนี่
แม่นแปดพันเฮกตาร์แปดเฮกตาร์กับเฮกตาร์หนึ่งพันหนึ่งเลย
ทุกคนจากตอนนี้เฮา ย่างมาได้กลิ่นหอมเห็ด มาเบิ่งเพิ่นว่า
<laughs> ดังเลียเลยเนี่ย
เป็นเห็ดเพาะเพาะหยัง
เห็ดเพาะฝ้ายนี่แหละ
ก็เดี๋ยวก็พอรักเธอพี่จัง
<laughs>
โอ้ยไอ้เผิงลิ้นคนเดียว
เออ เห็ดเพาะอะไร
เบิ่งในมือนะ
ถ้าเขาตั้งใจขุดก็สิได้หลายอยู่
อันนี้ นั่น เห็นบ่
อืมเด็กอันนี้ก็แม่นี่เห็ดเพาะนี่เด้
เห็นบ่
เด้
นี่ก็แม่นนี่นี่พี่
หลายอยู่พี่น้องหลายอยู่หลายอยู่เออนี่ก็แม่น
อันนี้ก็แม่นนี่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 
อืม
ดินเฮาอุดมสมบูรณ์เด้อทุกคน นี่ก็แม่นแต่มันเน่า
เนาะ
อืม
เขาบ่มืออาชีพคันมืออาชีพนี่เขาจะ ได้หลาย
เฮาเป็น มือฝึกหัด อันนี้ก็แม่น นี่นี่ แม่นตัว
แม่น แถวนี้
มันขึ้นยิบยิบยำยอม
นี่แม่น อืมมันขึ้นแบบขาวๆเลย ดิ เดี๋ยวมันเน่าเลย
อ๋อ เขาไปมาหาเห็ดได้คลิปนี้
อืม
<laughs> มาหลอกเพิ่งสวนหลังเจอเห็ด
ก็เลยเจอเห็ดแล้วก็เลยเขี่ยให้เบิ่งซื่อๆ
เขี่ยให้เบิ่งคร่าวๆ
อืม โลละหกสิบพันมาเลยเขาขาย
ใส่เบิ่ง
เขาขายกิโลละหกสิบพันมาเลย
นี่เนาะเห็ดเพาะยังฮะ
เห็ดเพาะฝ้าย
เห็ดเพาะฝ้าย นี่อันนี้ก็แม่นทุกคน เห็นบอกขาวๆนี่ แต่มันเน่า หรือมันบ่เน่าอ่ะ น่าจะยังนะเบิ่งสิเขี่ยให้เบิ่ง ยัง <laughs> เห็นเหรอ เห็ดเพาะฝ้าย รอหนูด้วย เนาะเส้นทางไป น้องเฮา จับกล่องมอร์นิ่งขอโทษขออภัย มื้อหน้าก็มาตั้งใจหา
แถวนั้นก็มี
ไปใส่แกงหน่อไม้เนาะ
อืมนี่หน่อไม้อยู่หั่นก็เลยพาไปเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้
นี่ก็งัวลุงอะนะ เรามาเลี้ยงในดินเฮา
ฮะ อันทมมันมันเป็นอันนั้นนะมันเป็นอันทมมันก็เลยทมให้รถเหยียบไปเหยียบมา
ซุมเฮานี่แหละเอามาใส่
เอาไม้ใส่แล้วมันเน่ามันเอ้ย
บอก ยังบ่แล้วก็หาเห็ดอยู่นะ ดินไผอยู่นี่
ดินดินอ่อนดิดินแก้วดิ
ดินเบาแก้วบ่
อืม
เขาขุดบ่แล้วบ่จัก นี่แม่นว่านี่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  นี่ขาวๆนี่
แม่น แม่นแม่นแม่น แม่นแล้วแม่นแล้ว ม่วนอยู่เด้ อืม นี่ดิ
ก็ดอกใหญ่เลยนี่
ใหญ่นี่แซ่บนี่หวานนี่ นี่เห็ดเพาะนี่
นี่แค่นี้ก็แม่นแล้วนะ
เราบ่ได้ตั้งใจหาดอกแต่ว่า
มาเจาะเบิ่งซื้อ
เก็บไว้ซื่อ
น่ะมันตาย มันเน่าทุกคน มันแตก นี่ทุกคนน้ำขึ้นฮอดนี่แหละ คันทุกคนเบิ่งคลิปเก่าที่ว่าคลิปมาหาเฮ็ดกับไอ้เพิ่งตอนน่ะน่าสิเจอว่าแถวนี้มันยังบ่ขึ้นมาฮอดพี่ อือเห็นบ่ปลาทุกคน เห็นบ่ได้นะฮะ นั่นนะลูกปลานะ คิดว่าเสียงปลา <laughs> แต่ได้เสียงคนล่างเห็ด
ล้างเห็ด
แนมหาอยู่
ล้างเห็ดมันงามมันจะเป็นแบบนี้นี่เด้เป็นตาแซ่บนี่
อืม
เนาะ
อุดมสมบูรณ์จริงๆ
ปลาแบบหลายๆเลยปลาน้อย
แม่นลูกปลา
น้ำแซ่บเลย
จะล้นแล้วทุกคน เห็นไหมเนี่ย
ปลามันลอยอยู่
ตะมาโดดลิ่นเนาะ
โดดแต่มันบ่ขึ้นไปนั่นเลยโดด
ว่าเขาขึ้นบ่ได้จะเถื่อจะเคยขึ้นบ่
บ่
เขาขึ้นบ่ได้จะเถื่อ
พังมันขึ้น
ถ้าเฮาบ่เอาไม้แป้นออกนี่ล้นเลยเด้อน้องคันพายเฮานี่ คันฟายเนาะของ
แม่นไฟ
ว่าบ่ขอด
ไฟน้ำ
นี่ก็จะเป็นนาลุงแก้วบ่
แม่นาที่ คนที่ใกล้กับดินเฮานั่นแหละ
นาที่คนที่ติดกับดินเฮา
อืม เป็น
อันนั้นแม่นกาเราบ่
แม่น อ่า
อลิตามักมาถ่ายรูปแถวนี้ตอนเขาที่มันขึ้นเขียวๆงามๆป้าทาง ใครเป็นคนทำ
เที่ยว รถเที่ยวหลาย รถน้ำก็เที่ยวนี่
คันเป็นคนอื่นนี่เขาจะอันปิดเลยได้ทางบ่อยากให้เที่ยวเพราะว่าคันพายเฮาเสียหายได้ แต่ของเฮายังทันได้ปิดเนาะเพราะว่า
อืม
ให้ทุกคนได้ใช้เส้นทางนี้
ทางลัดเลยเป็นทางลัด
มันเป็นทางละ คันปิดทางนี้
เขาก็
ชาวนาทุกคนกะ
เขาก็เที่ยวพู
เที่ยวพูนอ้อมไกลๆพูน
้
แต่ถ้ามันจำเป็นอะไรเขาก็ต้องได้ปิดแล้วเพราะว่าย่านพายลุ
อะไรบรรยากาศที่ดีก็เลยนะคะ
นี่ อันนั้นเป็นเฮือนเฮา ลมเย็นโชยๆ จะให้มาเบิ่งท่อ ท่อที่เฮาใส่ แล้วท่อระบายน้ำมันนะทุกคน
บ่อระบายน้ำ แบบ กำลังล้นออกเด้อ
อืมมีปลา ปลานิล ปลานิลน้อย เอฟ ซี บอกว่าคือบ่ซื้อปลามาปล่อยแน่
เออมีหลายแล้ว
ขนาดบ่ปล่อยยังมีหลายเลยนะ
ปล่อยแต่สองปีหลังตัวบักใหญ่บักใหญ่ล่ะ อันนี้ปะทอง นี่ เอาสำนั้นให้มันล้นเด้อ เราจะบ่ เราจะบ่ให้มันอันนั้นหลายเอาประมาณซั่นนี้แหละบ่ให้มันขึ้นสูงหลาย อืมส่ำนี้
ใช่มาเบิ่งข้างนี้นำ แล้วก็ปล่อยมาหน้าลุงแล้วนี่เราก็ได้ได้หับ น้ำลาย งามบอ งามบอ เอฟ ซี ธรรมชาติบ้านอาริตา อีแม่ก็พามาเบิ่งหน่อไม้เนาะ
อืม
มาเอาก็ไปแปลง
หน่อไม้ที่มัน มันออกมาทางหัวเบื้องเฮาเลยเพิ่นว่ากินได้
<laughs>
เจ้าของเพิ่นว่ากินได้นี่เฮาบ่ได้ลักได้
อ่าเจ้าของเพิ่นอนุญาตให้แล้วเนาะเขาไม่ได้หลักได้ อ่าน่ะ
ทางในนี่ก็มาเอาโลด
เออ
นี่เห็นบ่สิ
นี่หน่อหลายๆนี่เห็นบ่นี่
หนึ่งนี่
โอ้ยหลายหน่อ
สองนี่
พี่
สามอยู่ลุม
โอ้ยมันจะหน่อใหญ่ๆ
สี่ห้าหก หกหน่อที่เห็นนี่
มื้ออื่นก่อนพากันมาปั้นคะนาซอยอันข้าวพ่นเลยสิพากันแปลง
เจ็ดทางในนำ เห็นบ่หัวน้อยๆนะ
ฮะ นาดำนี่แหละสิพากันดำนี่แหละ ไปแปลงได้เพิ่นว่าสิสีดำเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดนาอยู่ดงกึ่มได้ปีนี้
เออขนาดบ่ได้เห็นหลายปีได้งาม
บ่
คันเฮาดำเอานะงาม
เออ เออเออเออ
เพราะว่ามันเป็นนาเหือหลายปีเด้
อืม
มันงามนะ
ก็ว่าสิสิพากันดำหั่นแหละแต่ว่าจักสิงามบ่งามก็ลุ้นกัน
ครั้งแรกเนาะ
เฮาบ่ได้เห็นหลายปีแล้วเฮาดำปีแรกมันงาม
หนักหัวทุกคน เก่าผมผมบ่ทันซาแล้วมันจ่องเลยเห็นแฮริต้านักหัว เฮาสิพามาเบิ่งบอลได้แม่
บอนสี
ตกก้า
ตกก้า ใกล้ๆแถวแคม แคมอันฝั่ง
แม่กับลูก
เตี้ยๆน้อยๆ
เพียงบ่าแหละ
อืม
ถ้าคือเห็นตอนนั้นสมเฮามาคุดเถอะเนาะ
อืม เร็วใช่ไหม
แล้วเซยมาขุดเองทั้งนั้นนะนี่ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายขุดเองทั้งนั้น
นี่ รวมพลัง
เฮ้ย ลูกไพ่ตัวน่ะ แม่เองไปไหน นี่ทางนี่ก็เป็นทาง สวนเฮากันเพิ่นก็เที่ยวทางเฮาเพราะว่าเที่ยว มันเป็นทางใหญ่ทางดี
แล้วเนาะ
นี่อ้ายคุณเมื่อกี้นี่ก็ เจ้าของดินทางข้างติดกันกับดิน
ตัวนั้น ตัวนั้นเป็นทางเก่าแต่เขาบ่เที่ยว
อาริตา
เขาบ่เที่ยว
ตัวนั้นเป็นทางเก่าเนาะใช่มาเบิ่ง
เขานี่แหละเป็นคนเฮ็ดให้จ้ะ เป็นคนเอารถไถรถไถมาไถให้
ทางเก่า บ่ค่อยเที่ยวได้ มาเที่ยวทางนี้เพราะว่าทางเฮามันเป็นทางใหญ่กว่าเนาะ
ก็บ่ได้หมายความว่าใหญ่กว่าคล้ายๆกับมันสะดวกกว่าบ่เลยได้ แต่ว่าทางตัวนี้เราก็เป็นผู้เฮ็ดให้เขาได้ จ้างรถไถมาไถให้เขา แต่เก่ามันเป็นทางน้อยๆมาแล้วเราเอารถไถมาเฮ็ดเวียก
น้อยๆหอมๆรถใหญ่นี่ก็เข้าบ่ได้นะตอนน่ะแล้วเฮาก็จ้างรถไถมาดุดแบบ
ดูให้ ให้เขาเที่ยวเบื้องนั้น
แปลงให้
แล้วเราเฮ็ดทางเที่ยวของสวนเราอันนี้เขาเขาก็มาเที่ยวนำเรา
<laughs> บ่เลยอีปลาเรายังสิซื้อตะหนางมาใส่แม่นบ่
แม่
ถือว่าปิด
ตอนนี้ก็ยาแหละ เที่ยวนำกันก่อนบ่เป็นหยัง
ตอนนี้เขาให้ ให้คนสะดวกเพิ่นก่อน
อืม
แล้วก็ มันจะมีพวกพวกหนึ่งที่มาถิ่มขี้เหงื่อหรือว่าถิ่มแก้วใส่นะ เบิ่งแหละ ถิ่มสดีนาริตาก็ย่าอีแม่วะ
เจออีกแล้วเห็ดเพาะเห็ดเพาะเห็ดเพาะเจออีกแล้ว
ตาดีเด้
อืมแม่นไปก็เห็นแล้ว
เป็นขาวๆเนาะ
ก็ตั้งใจหาแต่ก็ได้ละอยู่อันนี้แบบว่าคอนเทนต์ก็เออ
ไม่ยินเสียงเล็กน้อย
เอาประมาณว่า เข้ามาไทยนาบ่เพื่อน
ดินแม่บึงบ่
อาจจะมีบ่ไม่วิ่งก็ดีแค่ไม่น้อง เพราะว่าสไลด์เข้ามาตอนแรง
เสียงแมงยังนี่
อืม
นี่ลงทางนี้ก็ได้ตินี่ นี่ดิ
ไปทางลัดบ่
แม่น
ไปทางลัด ตัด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 
ทางแถวนี้แหล้วเฮาพลาดตอนนั้น ฟ้ามันเป็นน้ำเซาะได้เนี่ย
อืม นั่งลงทางนี้
เฮ้ย คิดว่าทางคนอย่างแทนทางน้ำเซาะ อ้าวอ้าวอ้าว
ความผิดพลาดได้ ตลอด
เฮาก็ว่าทางนี้แหละเฮาพลาด โอ้เหียนแหงเลยทางแถวนี้ ไปต่อได้บ่นี่ ได้อยู่
ไปทางนี้
นี่ ตันพัดว่า
ตันดอกมีทางออก
เจ้าฮู้จักอยู่ดีต้นอันอีปาว่ามันคันๆนะ
ต้นมะเกี้ยงเอ้ยต้นน้ำเกี้ยงบ่เรื่องนี้
ต้นน้ำเกี้ยน
บ่ฮู้ได้
อ้าว
คันผ่านก็ถือว่าคันโลดแหละ
เซตบัดนี้ เขาก็คิดว่าเจ้าฮู้มันจึงพาเขามาเขาก็บ่ฮู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ งามเลยดิ งาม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 
น้ำ หมากอีช่างอันเนี่ย
งามงาม
หมากยังทุกคนเนี่ย มันเป็นกกเลยนี่ มันกินได้อยู่บ่ เบิ่งเลย หน่วยมันเหี่ย ใครหูบอกในเด้อว่าเป็นหมากหยังกินได้บ่ เฮาสิพามาเบิ่งบอนที่เฮาสิตกก้า
ผักขะแยงยังบ่ได้เกิด ยังบ่ได้เกิดไม่น่าผักขะแยงจะงามตัวนั้นกับตัวนี้
อู้ นี่ไงทุกคนที่ที่เราจะตกก้า น้ำใสๆ ปลาบ่หรือยัง
ป้า นี่แหละบ่ตกก้าแท้นี่แหละ หรือว่าเอาตัวนี้เลยบ่ ตัวนี้มันเป็นนาผักขะแยงไงตัวนี้
ตัวไหน
ตัวนี้กับตัวนี้
เฮ็ดจังไห้นะ
เอาตัวนี้ ชอบไปตัวนี้
อันนี้เขาห้องไห้บ่อันนี้หรือเขาห้องหยัง
อืมของให้ให้หนึ่ง
ไห้หนึ่งบ่ ก้าเขาต้องเฮ็ดจังไห้ค่ะ
อาจจะสองค่ะพระเจ้า
หรือสาม
สองเอาตัวนี้กับตัวนั้นเนาะ หรือบางทีก็สิเอาตัวนั้นมันมามัน ประมาณนี้แหละเอาอยู่แถวนี้แหละเด้ตัวนั้นเฮาก็ทางเฮือนเฮานี่ บรรยากาศดีมุมนี้บรรยากาศดี น่าจะปลูกหลังหนึ่งอยู่หม่องนี้เนาะ
ควง กำลังเนาะ
ปลูกเฮือนอยู่ในหลังหนึ่ง
ในอนาคตเนาะ ถ้ามีเงินหลายๆก่อน
ให้อาริต้าปลูกอยู่เบื้องนี้ <laughs> มุมนี้ก็งามเห็นบ่นี่วิวดีได้มุมนี้
ทุกคนเห็นปะ
วิวดีมุม
ยังน้อยหนึ่งกระโลดนะนี่
วิวดีวิวดี
ธรรมชาติจะรักษาทุกอย่างแม่นปะ ธรรมชาติสามารถรักษาได้ ทุกอย่างทุกโรคเลย
สำคัญคือรักษาจิตใจนี่แหละ
อืม มันผ่อนคลายดี
ทุกอย่างมันปลอดโปร่ง เฮ็ดให้อารมณ์ดีแล้วก็รู้สึกปลอดโปร่งเวลาเราบ่สบายเราแนมเห็นธรรมชาติแนมเห็นหยังก็เฮ็ดให้จิตใจเราดีขึ้นเนาะ เขาฮ้องว่าธรรมชาติบำบัด จะดีกว่า
แม่น แม่น นี่ค่ะก็สิมาเบิ่งว่า น้ำแต่เทิงพุ่นกระเซาะมาลงใส่ น้องอลิต้า ที่นี่ก็มีท่อคือกัน อืมปลา กล่องจับกูเห็นจ้ะ
อืม อ้าวใช่ดิ
คือเครื่องมาลินน้ำแล้วเด้
อยู่ไม่ได้
เป็นยัง <laughs> คุณแม่เป็นมุย
เป็นโรคผู้หญิงที่ทุกคนเป็น
เฮ้ย ตกลงมาจะใช้นี่ฮะ มา ไปแม่ไปแม่ อย่ามาลงน้องใครใด โอ้แม่เพิ่นอยู่แต่เทิงผู้ เขาจะมาขวดเอาเห็ดซุมเฮาเนาะ ในดินซุมเฮา เห็ดหยังแถวนี้หาเห็ดปวกวะ หรือว่าหอยไก่บ่แม่นติบ่ได้มีไก่แถวนี้
แค่นี้เขาก็มาโคตรมันเลยเด้ ตัวควาย
แม่นอหลี
อันเด็กเขามาควดเป็นแฟนเมื่อแทนนี่ แฟนมาเลยแทนนี่ มันเคยออกแล้วเขามาเห็นแล้ว เขาก็มาเอา
เห็ดหยังก็
เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกดำ
มันก็บ่ยังให้เฮาไว้จักดอกเนาะ อยากเห็นว่ามันเป็นจั่งใด
ไม่เหลือไม่เหลือคันนี้
บ่ ย้านว่าคันกกน้ำเกลี้ยง
ขึ้นมาทำมือจะอุ้ยปลาตัวบักใหญ่ๆเขาจะตื่น
อุ้ย <laughs>
จะตื่น ตื่นปลา
เราเจออีกแล้วทุกคน
เจออีกแล้วเห็ดเพาะอีกแล้วจ้า
ฝาแฝด
ทำไมมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้ อ้าว
สงสัยคู่รัก มีลูกด้วย ลูกน้อยตายซ้ำ
เย็นดิมีแหงอะไรปะเนี่ยเย็น
ปีนะคะ ขึ้นมาฮอดพี่น้อง
แม่ เราไม่รู้
ถามพ่อกับอลัน
อืม แต่
ว่าเพิ่นมาเฮ็ดหยังมื้อนี้
เป็น
สบายดี
เนี่ย
ทักทายกล้อง
กินน้ำ
เอาแค่นี้
เขาจะว่าเทือตัวเก่าเลย
<laughs>
ไล่สดตัวนี้ก็เสียตัวเดียว
แสดงว่าตื่นตื่นมายังไม่ได้อาบน้ำเนาะ
บ้ามาเห็ดเวียกก่อน
เออแสดงว่ากระทันได้อาบแม่นบ่
เออ
เฮ้ย อ้าขนแมว
ถ้าได้เปลี่ยนเออมันถ้าได้เปลี่ยนเครื่อง
โหดสำอนันต์มุกุนแต่กับแมว มื้อนี้มาเห็นยังอยู่สวนนี่ฮะ ยังไง
ขึ้นยิงซ่อมหลังคา
เปลี่ยนนอกสังกะสี
ซ่อมหลังคา
เปลี่ยน
น้ำมันเยอะ
เปลี่ยนน็อตใส่แหวนใหม่
ยามฝนอะไรมันหัวลงมาสิบอกมันหยดลงมา
อืม อืม
มันซึมมันสิเนาะมันซึม
มันย่อย ฮ่าฮ่า อยู่ฮอดสิบวิเอา
<laughs> เมื่อกี้แม่ได้เห็ดเพาะ เอามาอ้างคุณ สามี พระสวามี ได้มาคือเก้าผูไปไปถิ่มใช่นะให้มันเป็นเสื้อ
ครับอันนี้แหละเดี๋ยวมื้ออื่นจะเสียนะ
นี่ อันนี้คือเห็ดปวก
ไปปลูกกันน้อย
เห็ดปวกไก่น้อยบอก
แม่น
เน่าซ้ำทุกคน
แต่ว่าเพิ่นเน่าแล้ว
แม่นเบิดได้นี่ให้มันเน่า
เน่าบ่ได้เอามันถือคน
มันถึงฝนแล้วมันเน่า
เขาอ่ะเขาจะจะให้แผล
นี่เห็นบ่
ไป
ป้าแนะนำว่าเห็ดเพาะนี่คันอยากให้มันขยายต้องผ่าให้เชื้อมันออกกกหยังเนี่ยเฮ้ยดอกหยัง
ไปเลยกำลังแช่ข้าวบัดนี้สาวบุญบินเอาข้าวมาแซ่
เขาแนวหมัดมันตามถึงลายไปบ่
ที่ไหนไปใส่บ่เป็นลำซี
<laughs>
โย่
<laughs> ไหลลงทางอยู่
มันลายไปบ่เห็นได้
เข่ายังฮะ
ขอเออขอ
ว่าเขาหลักก็นั่นแหละมันเข้ามาที่นั่นน่ะ
อืม
เขาเขาเคยหลักนี่เขาแก่ไป
บอกบ่รักดอกอันนี้พูดบ่ไปใกล้มันบ่ลูกนี่นะ
ใกล้เหื่อ
เออนะ
อืม
โอ้
เข่าที่ว่าสิเฮ็ดกล้าเห็นยังคะบ่
แม่นข้าวสนิทก้านักไหมนี่
นี่อะไรนั่นนะแม่
มาแล้วนะ
ได้แล้วอะไรลงไฟฟ้าต้นไม้
ไปบ่บ่เอาลี่อยู่แถวนั้นบ่
ถึงแล้วนะเอาไปไว้แถวผู้
เออไปอันนั้นทางหน้าคุณแม่นเลย
อืม
เอามันเลิกเลยเลยอยู่พุ่น
บ่เลิกแถวนั้นบ่ได้เลิก
บ่เลิกก็บ่เลิก
ใส่ให้มันถ่วมแล้วก็พอแล้ว
อืมไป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 
ใกล้ๆเนี่ยล่ะ งาวคือรถนั่นแหละก็ไป
เอาครับอ่ะ
อืมเออ
ยานมันตก มาบุเดียวตายแล้วเตี้ยเอาเอาสถานการณ์นี่
แบบ
เบิร์
แบบเพิ่นสิไถมือเลย
อีแม่ว่าอีกสองมือพอดีเอากลางเอาอันนี้ขึ้นแล้วก็ไทยแล้วก็คาดเลยแหละไทยคาดแล้วก็หวานเลย
แม่ว่า
ทักทายสองเอิญนะแม่
ฮะสบายดี
วันนี้พบกับสาวบุมบิม
อ่อนนี้ได้สิ
แม่ก็หา
เอฟ ซี ฝั่งไทยบอกว่าไทยหน้าเก่งแท้
โอ้
เริ่มนักสู้
<laughs> เลือดนักสู้นี่ใช่กกน้ำเกลียนค่ะปะมันเป็นกกไปได้
ขนมเจ้าอ๋อเขาดิเล่นหรอ
ยังบ่
แช่น้ำมันเด้ แหนบ่ได้
กกน้ำเกลียนมันฮะผู้ก็เป็นเสน้ำว่าเขาหลินบ่คันมาซะ
ถ้าผู้สุขภาพดีก็บ่เป็นหยัง
ผู้ <laughs> กกน้ำเกลียนเอาไปเสน้ำ
บอกว่าคนเผาอยู่มันก็บ่เผาให้มันคาดขึ้นมาแล้วก็เผานะ
อืม
ปากกากับพอปากกาเอาเอง
เออลืมพาลุงนิ่มไปกวดไปได้ลุงนิ่ม
คือถ้าได้เดือนหนึ่งกับหกมือ
เด้
เจ็ดมือนี่
เออ อืม
สุขภาพดีอยู่บ่ล่ะ
ดี
อืม
เจ็บไปฝากทอง
บ่มาทางอีนิ่ม
สุขภาพดี
มีจะไปฝากทองเอาลงไป
แต่แล้วแหละ
ฝากกันไป
อยู่
ป้านั่นลุงนี่ว่า
ธนาคารใด
ถามลุง
ซอย
ว่าได้เสียวลูกโอ้ยอีกหลายปี ถ้าเจ้าบ่เอาลูกเลยเจ้าจะสุนอนนำกันวะ ถ้านอนนำกันมันต้องมีวะ บ่ได้เลยนะ มันใช้ยาคุมเนี่ย คุมเท่านั้นก็บ่อยู่เลย
ข่อยเคยเป็นมาแล้ว
โอ้
พอเข่าเด้อทำพอเข่า เอาได้บางทีมันถ่วงถ่วงพอเข่าเลย
เอ้ากันได้ดิ
กระโปรงแล้วมันนี่
บุรีไลเลยอะนะคะบอนะฮะ
วิธีเต็งกินบอก
มีสี่บ่
เออ เต็ง
นี่เนี่ยหินนี่
นี่ย่อเงื่อนขึ้น
หินนี่ งานใช่มือกัน
นักโพสอันนี้ฮะ
นี่ นักพูดเลย
เออเอาตัวก็ได้
ดินบล็อกเด้น่ะ
ไปดีก็ได้
ยังไปยังมาตกหลุมบ่
เฮ้ยมันบ้วนหน้ามันก็จึงเลย
เหยียบเลยทางน่ะเห็ดค่ะ
อันเนี้ย
มืออาชีพ
มืออาชีพ
อันเนี้ยอันนี้ไก่เต็ม
โอ้โหบวน